คนไปที่
มาแล้วมาแล้ว
แต่ก่อนที่แบบวัวมันเข้าไป ได้เลย
ได้มาสักลังหนึ่งไหมคะพี่
พวก four wheel นี่มันเนี่ย
โอ้โหสวยรังมันก็มีแต่หญ้าเขียว
คือ four wheel เขาขับเป็น
เล็กซี่
เป็นอะไร เรื่องป่ามันกลายเป็นที่ซ้อมเลย
อ่ากลายเป็นที่ซ้อม
<laughs> ไปไม่ไปป่าก็ไม่ไปมันเป็นที่ซ้อมเพราะมันลำธารเยอะ
เล็กซี่เข็นขึ้นเสียเกียรติมาก แผ่นเสียงตกล่องตะกี้ค่ะ
ไม่กล้าเปิดดู
ก็อย่าเปิดเลย เดี๋ยว วัดโคกทองอะค่ะ ถึงแม้ว่าจะยกสูง แต่ก็ไม่รอด
บรรยายด้วยนะ
เดี๋ยวเราต้องพกนะแต่ตอนนี้ผม ตอนขี่เสือภูเขานี่ผมจะพกบัตเตอร์อันใหญ่ๆไว้ <laughs> ติดตัวตลอดเวลาที่มันตัดได้อะ นะ
ถึงแล้วนะคะ อำเภอผักไห่ที่หมาย ร้านอาหารชื่อเปรี้ยวปากอยากชิม หลังจากผ่าน ฝูงวัวมา ถึงแล้ว ระยะทางประมาณห้าสิบค่ะ